สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมา ดูสาเหตุ ที่เราลืมรหัสผ่าน Facebook นะคะ แล้วเราต้องการกู้คืนโดยการ ให้ Facebook เนี่ยส่ง SMS มา ที่เบอร์มือถือของเรานะคะ แต่กลับไม่มีการส่ง SMS มานะคะ เมื่อเรากดลืมรหัสผ่านไปเนาะ ก็เงียบเลยนะคะ หายไปเลยไม่มี SMS เข้าเราก็จะมาดูวิธีการนะคะ ก่อนจะไปชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดคำว่า Facebook นะคะ เข้าแอป Facebook ก็จะเห็น 3 ขีดนะคะ ด้านบนนะคะ คลิก 3 ขีดตัวนี้นะคะ พอเข้ามาหน้านี้นะ ก็ให้เลื่อนขึ้นนะคะ ก็มาเลือกที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็เลือกการตั้งค่าตัวนี้นะคะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ก็ให้เลือกคำว่าข้อมูลส่วนตัว ค่ะ ทุกคนนะคะ ถ้าใคร ที่ มีอีเมลเนาะ ใส่อีเมลตัวเองเข้าไปเนี่ย ถ้าส่ง ลืมรหัสกดลืมรหัสผ่านไปนะคะ แล้วก็เลือกที่คำว่าส่ง SMS ผ่านเบอร์มือถือนะคะ แล้ว SMS ไม่ส่งมาเนี่ย เขาก็จะส่งเข้ามาในอีเมลของเราแทนนะคะ แต่บางคนนะคะก็ไม่ได้ ใส่อีเมลเข้าไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งค่าการรับ SMS ของหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะทำให้ไม่มี SMS เข้ามาทางมือถือ แล้วก็ไม่ได้รับข้อความทางอีเมลเลยเนาะ ตรงนี้นะคะให้ทุกคนนะคะกดเข้าที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ หน้านี้นะคะทุกคนก็จะมี 2 อันนะคะ ก็คือการรับส่งข้อความ SMS นะคะ กับการแจ้งเตือน 2 ตัวนี้นะ เราจะกดเข้าไปดูอันแรกก่อนก็คือการรับส่งข้อความ SMS นะคะ หมายเลขโทรศัพท์มือถือเมื่อรับข้อความในการบันทึกการตั้งค่านี้ ป้อนรหัสผ่านก็คือตรงนี้รถก็ไม่ได้ใส่ เบอร์มือถือเพื่อรับ SMS นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่ รหัสผ่าน Facebook ของเรานะคะ พอใส่รหัสผ่านเสร็จนะคะ ก็ให้กดบันทึกนะ เขาบอกว่าไม่สามารถบันทึกการเปลี่ยนแปลงของคุณได้นะคะ ถ้าเจอแบบนี้ ก็ ด้านล่างนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ มันจะมีอยู่ 2 เบอร์นะ คือเบอร์ล่างเนี่ยบวก47เนี่ยมันเป็นเบอร์ที่รถไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็จะต้องลบออกค่ะ ให้เหลือแต่เบอร์ 04 ข้างบนนะคะ เขาก็จะให้ใส่รหัส Facebook อีกรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่รหัสผ่าน Facebook ของปัจจุบันแล้วก็ลบโทรศัพท์ออกนะคะ ก็คือลบเบอร์ที่เราไม่ใช้เมื่อกี้นะคะออกค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะก็จะเหลือเบอร์โทรศัพท์แค่เบอร์เดียวนะคะ ที่เราต้องการผูกกับ Facebook ตัวนี้นะคะ ทีนี้ก็ให้เรากดนะคะที่คำว่ายืนยันนะคะ ก็คือเราจะยืนยันเบอร์ 064 ตัวนี้นะคะ ค่ะเขาก็ส่งรหัสมานะคะ ก็คือ 245105 นะคะ ค่ะเขาก็บอกว่าตรวจสอบ SMS คุณ ป้อนรหัสผ่านที่เราส่งให้คุณในเบอร์ 064 รหัสผ่านนะคะ ตัวนี้ 245105 มาใส่ เสร็จแล้วก็กดยืนยันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็สามารถยืนยันหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้กดที่คำว่าปิด
ค่ะก็ให้ทุกคนนะคะกลับมาอยู่หน้านี้นะคะ เราจะมาดูตัวที่2นะคะ การแจ้งเตือนนะ ให้กดที่คำว่าแก้ไขค่ะ หน้านี้นะคะจะสังเกตเห็นว่ามีติ๊กถูกสีน้ำเงินด้านขวามือสุดนะคะ นี่ก็คือจะมีการเราได้ตั้งค่านะคะ การรับ SMS นะคะของ Facebook ด้วยเบอร์มือถือเบอร์นี้นะคะสำหรับบางคนนะคะอาจจะไม่มีการติ๊กแบบนี้นะคะ หรือว่าติ๊กเฉพาะอันใดอันหนึ่งนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ติ๊กถูกนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะติ๊กเข้าไปนะคะ ให้ขึ้นสีน้ำเงินนะคะ ทุกอันเลยนะคะ ติ๊กถูกสีน้ำเงินด้านขวามือตัวนี้นะคะ จะต้องขึ้นทุกอันนะคะ แบบนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการตั้งค่าเรียบร้อยนะคะ หน้านี้ก็กดกลับค่ะ ค่ะทุกคนหากทุกคนทำตามนี้นะคะ รับรองว่าจะได้รับ SMS แน่นอนนะคะ ในการยืนยันการกดลืมรหัสผ่าน Facebook นะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนคนที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะคะ ก็สามารถทำตามคลิปนี้เลยนะคะ เข้าไปตั้งค่าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ควรจะใส่อีเมลไปด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ด้วยเนาะเพื่อที่จะได้แบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะได้แบบสามารถรับข้อความหรือว่ายืนยันตัวตนได้ทั้งทางอีเมล หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เป็นความปลอดภัยที่ดีมากๆนะคะ ถ้าเราตั้งค่าแบบนี้เนาะก็ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ